ก็ยังเอาบอลกลับมาได้ครับซัปโปโรบาบะให้มาโคมาอิโยกหลบไปแล้วโดนทำฟาวไหมผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะได้เปรียบแล้วก็ยิงลูกนี้ซ้ำเข้าไปโดยสุภโชคโอ้โห สองศูนย์ ครับสุภโชคสารชาติเบิ้ลคนเดียวสองประตู
โอ้โหแล้วก็เป็นประตูที่หกในเจลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับ โอ้สถานการณ์ตอนนี้ซัปโปโรได้เปรียบแล้วครับ นำห่างถึงสองประตูครับแล้วก็จากคนนี้ครับสุภโชคสารชาติ
โอ้โหยังหล่อเลยครับวันนี้เหมาคนเดียวสองประตู
นี่ก็ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจแฟนบอลซัปโปโรแล้วครับสำหรับสุภโชคสารชาติครับดูจังหวะที่เราวิ่งไปเสียกลางสนามครับแล้วดู โคมาอีครับลุยจังหวะนี้ผู้ตัดสินเหมือนจะให้ฟาวล์ครับให้เล่นต่อจังหวะนี้โอกาชิวะยิงจังหวะแรกก่อนนะครับแล้วก็ตามซ้ำดาบสองโดยสุภโชคสารชาตินะครับ นี่ครับโคมาอีเนี่ยโดนตัดฟาวล์ไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินนะให้เล่นต่อครับโอกาชิวะวิ่งขึ้นมา ยิงไปติดเซฟฮิกาชิกุจิครับแล้วก็สุภโชคก็ตามซ้ำตรงนั้นพอดีครับ นี่ครับยังไม่พ้นอันตรายครับสุภโชคเดี๋ยววิ่งเข้ามาหาบอลทันทีครับ
เอาครับตอนนี้ลุ้นแฮตทริกเลยนะครับสำหรับสุภโชค โอ้โห